สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เนาะจ้าทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะมื้อนี้ก็เป็นแนวทางนิเคอิเช้าบ่ายของวันที่ สิบเอ็ด เดือนหนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาแบ่งปันให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมอีกเช่นเคยเนาะจ้าแนวทางกับมีเขาไม่รุดป้าปนกันไปในแต่ละมือเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง เมื่อนี้ก็เป็นของวันที่ สิบเอ็ด เมื่อวานนี้วันที่ สิบ แอดมินก็ลงให้เนาะแอดมินก็กราบขอโทษขออภัยเนาะจ้ะเพราะว่าบ่รู้ว่าแนวทางปิดเนาะแอดมินก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ะเมื่อนี้ก็มาลงให้ใหม่เนาะจ้ะส่วนแนวทางที่เขาของวันที่ สิบเจ็ด เนาะ ว่าเมื่อวานนี้แอดมินก็ได้ลงไปแอดมินก็สรุปไปแล้วเนาะจ้ะ ของวันที่เจ็ดเนาะจ้ะของวันที่เจ็ดนี่เขาเด่นหาวิ่งรูดเนาะเขาเด่นหาวิ่งรูด เขาตัวจอเฮารอบบ่ายเนาะจ้ะหาหกตัวเน้นตรงๆเนาะ ส่วนในตารางวันมาหนึ่งมาหกมาสี่เนาะจ้ะ ก็ยินดีกับสายรูดวิ่งเนาะจ้ะในรอบวันที่เจ็ดเนาะแล้วก็ตัวเจาะเฮากับเขาตรงๆเนาะจ้ะ เฮาก็มาลุ้นต่อตามต่อของวันที่สิบเอ็ดเนาะ วันที่สิบเอ็ด สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดมารับชมแล้วก็ขอให้มีโชคมีลาภเนาะจ้ะลำลำรวยๆเนาะ วันที่สิบเอ็ด เด่นศูนย์เก้าวิ่งรูด ตารางวันมีสองมีหนึ่ง มีสี่มีห้า ส่วนตัวเจาะก็จะมีศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้าศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์เก้าสอง เก้าห้า เก้าเจ็ด สองตัวเน้นไปกลับนะจ๊ะเนาะมาคู่ใดชอบคู่ใดกะ อย่าลืมไปกลับนะจ๊ะส่วนเก้ากับหกเนาะเป็นตัวเดียวกันนะจ๊ะมาคู่ใดชอบคู่ใดกะกลับหัวใดเนาะจ๊ะพี่น้องจ้า ส่วนตัวเน้นนะจ๊ะตัวเน้นก็จะมี ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์เก้าสองเนาะ ถ้ามักถ้าชอบก็จดได้แคปได้เนาะจะหยิบจับไปใส่เป็นแนวทางเนาะตัวที่แอดเน้นให้กับตัวที่แอดจับคู่ให้ถ้าบ่มักบ่ชอบนะจ๊ะถ้ามีตัวมักตัวชอบในใจอยู่แล้วเราก็นำตัวเด่นหรือว่าในตารางวันไปจับใส่ได้เนาะนำไปรูดไปวิ่งจับสองตัวก็ได้นะจ๊ะส่วนในตารางวันก็วิเคราะห์พิจารณาเอานะจ๊ะถ้ามีตัวมักตัวชอบค่อยตามเนาะบ่มักก็เลื่อนผ่านได้เลยเนาะจ้ะย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางแอดก็คิดคำนวณได้ก็แค่อยากนำมาแบ่งปันให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมนะจ๊ะเพื่อมักเพื่อชอบกันเนาะคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้เนาะจ้าไว้พอกันคลิปหน้าแนวทางหน้าขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงลำลำรวยๆสวัสดีค่ะ